โดนครับ โอ้โหโดด เฮ้ย ก็เป็นปลาช่อน คลองนะครับผม คลองที่มัน เข้านานะครับมันจะมีเข้านาก็มาตีลอง มาตีตามคลองนะครับ น้ำยังไหลอยู่ ก็ใช้กบยางแก้คันจิ๋วนะครับผม นี่ครับกบยางแก้คันจิ๋วนะครับ ถอดขาถอดใบสปรินออกเลยนะครับผมเพราะปลามันเล็กนะครับ ให้มันกลืนไปเลยนี่ครับปลาช่อนคลอง เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไปนะครับผมนี่ครับเป็นคลองยาวๆ